5 สิ่งที่ต้องถามตัวเองว่าทำดีไปแล้วใครได้ประโยชน์ เคยไหมคะ เหนื่อยกับการเป็นคนดีที่ไม่มีใครเห็นค่า ทำทุกอย่างเต็มที่ แบกทุกอย่างไว้คนเดียว สุดท้ายได้แค่คำว่าขอบใจนะ หรือบางทีก็ไม่มีเลย วันนี้นะคะ เพชรเลยอยากชวนทุกคนมาคิดด้วยกันค่ะ ว่าการทำดีมันดีจริงไหม หรือเราควรถามตัวเองให้ชัดขึ้นก่อนว่าทำดีไปแล้วใครได้ประโยชน์นะคะ ข้อ1เลยค่ะ เราช่วยเพราะเขาเดือดร้อน หรือเพราะว่าเราทนเห็นเขาลำบากไม่ได้ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนใจดีหรือเป็นคนกลัวเห็นคนอื่นลำบากกันแน่นะ การช่วยเหลือนะคะ มันมีเส้นบางๆค่ะ ถ้าช่วยเพราะความกลัวเรากำลังยอมเสียพลังงานเพื่อซื้อความสบายใจระยะสั้น แต่ถ้าช่วยเพราะความเข้าใจว่าเขาต้องการ นั่นคือการให้ที่มีสติค่ะ ข้อ2ค่ะ การให้ครั้งนี้ทำให้เขาเติบโต หรือแค่ติดนิสัยพึ่งเรากันแน่นะ หลายครั้งนะคะ เรารู้สึกดีที่ได้เป็นที่พึ่ง แต่สุดท้ายค่ะ คนที่เราอยากให้พึ่งพาได้ อาจกลายเป็นคนที่ขาดเราไม่ได้เลย ลองถามตัวเองว่าเราทำให้เขาแข็งแรงขึ้น หรือแค่ทำให้เขาไม่กล้าลุกเองกันแน่นะ ข้อที่3นะคะ คำว่าดีที่เราทำมันดีสำหรับเราด้วยไหมคำว่าทำดีไม่ควรแปลว่าทำร้ายตัวเอง หากการช่วยเหลือครั้งนั้นทำให้เราเครียดพักผ่อนไม่พอหรือกลายเป็นภาระระยะยาว อาจต้องถามใหม่นะคะว่านี่เรียกว่าดีจริงหรือไม่ หรือเรากำลังฝืนธรรมชาติของหัวใจตัวเองอยู่นะจ๊ะ ข้อที่4ค่ะเราคาดหวังผลลัพธ์จากการทำดีหรือเปล่า หรือว่าเราช่วยไปแล้วแอบหวังไหมว่าเขาจะกลับมาช่วยเราวันหนึ่ง ถ้ามีความหวังแอบซ่อนอยู่เราต้องรู้เท่าทันตัวเองก่อนนะคะ ไม่งั้นพอไม่ได้อย่างใจเรา เราจะรู้สึกเหมือนโดนหักหลังทั้งที่อีกฝ่ายไม่เคยสัญญาอะไรไว้เลยนะจ๊ะ ข้อที่5ค่ะ เราช่วยซ้ำๆกับคนเดิมๆ เพราะอะไร บางคนไม่ได้ต้องการให้เราช่วยนะคะ เขาแค่ต้องการใครสักคนที่แบกเรื่องแทนเขา ถ้าเราทำซ้ำจนกลายเป็นความเคยชิน สิ่งที่เรียกว่าความดีอาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ค่าในตัวเองที่สุดนะคะสุดท้ายนะคะ เพชรอยากบอกว่าการทำดีไม่ผิดเลยค่ะ แต่ก่อนจะทำขอให้เราได้ถามใจตัวเองก่อนนะว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำมันดีทั้งต่อเขาและต่อใจเราด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสุดท้ายค่ะ คนดีก็ไม่ควรเหนื่อยล้าจนต้องเยียวยาตัวเองทุกคืนจริงไหมคะ ขอให้เรานะคะเลือกเป็นคนดีที่เรารู้ว่ากำลังดีต่อใคร และไม่ลืมว่าคนสำคัญที่ต้องได้รับความดีนั้นก่อน ก็คือตัวของเราเองนะจ๊ะ ถ้าใครนะคะรู้สึกเหนื่อยกับการให้ฝากส่ง EP นี้ให้เขานะคะ เพื่อว่าจะได้พักใจและรู้ว่าการหยุดให้ในบางครั้งคือการรักตัวเองอย่างแท้จริงเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพชรสวยจะแชร์เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ เราจะเติบโตไปด้วยกันแบบไม่ต้องฝืนใจตัวเองอีกต่อไป วันนี้เพชรลาไปก่อนแหละ บ๊ายบาย